สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องความหมายของการพัฒนาหลักสูตร หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Definition of Curriculum Development นะครับ
สมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะคะ 007 นางสาว Panida คงคำ 012 นางสาวกุลปรียา พลธานี 018 นายธนพล โสมอินทร์ 025 นางสาวภัทรวดี พลายละหาร และ 028 นางสาวศศิธร ศรีหามาศค่ะ
การสร้างหลักสูตร Curriculum Construction มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าการร่างหลักสูตร Curriculum Planning อย่างไรก็ตามความหมายดั้งเดิมของคำว่าการสร้างหลักสูตร มักจะหมายถึงการสร้างรายวิชา Course of Study ซึ่งมีความหมายค่อนข้างจะแคบกว่าการจัดทำหลักสูตรในรูปศัพท์คำอื่น หรือการจัดหลักสูตรขึ้นมาใหม่นะคะ โดยที่ยังไม่เคยมีหลักสูตรนั้นมาก่อน หรือไม่เคยมีหลักสูตรเดิมเป็นรากฐานมาก่อน แต่ต้องดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการและเป็นขั้นตอน ตั้งแต่การวางแผนหลักสูตร โดยทำการร่างแผนงาน การจัดทำหลักสูตร โดยกำหนดเป้าหมายว่าหลักสูตรที่จะจัดทำนั้นทำเพื่อใคร จะพัฒนาบุคลากรเหล่านั้นไปในทิศทางใด ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการตามหลักสูตรเท่าไหร่ จะมีกระบวนการในการพัฒนาบุคคลเหล่านั้นอย่างไรคะ
การจัดการหลักสูตรนะคะ Curriculum Management การจัดการหลักสูตรมีความหมายไปในลักษณะของการบริหารงานเกี่ยวกับหลักสูตร เพื่อให้การใช้หลักสูตรเป็นไปตามทิศทางอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งการจัดการหลักสูตรเป็นการบริหารและดำเนินงานเกี่ยวกับหลักสูตร ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ผู้บริหารจะเป็นแกนนำโดยมีผู้ช่วยฝ่ายต่างๆ วิชาการ ครูผู้สอน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่ส่งเสริมการบริหารหลักสูตร เช่น กรรมการสถานศึกษา กรรมการบริหารหลักสูตร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงการบริหารการจัดการหลักสูตรว่า เป็นการบริหารงานที่มีขอบข่ายกว้างขวางครอบคลุม มีหลายมิติ ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่าย และต้องอาศัยองค์ประกอบต่างๆ มากมาย เปรียบเสมือนการบริหารการจัดกิจกรรมทุกชนิดในโรงเรียน ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้ได้ผล และมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งจะสรุปได้ว่า การจัดการหลักสูตร หมายถึงกระบวนการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุน เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียน ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร เริ่มตั้งแต่การวางแผนใช้หลักสูตร การนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร โดยใช้ทรัพยากร บริหารให้เกิดประโยชน์ และประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ค่ะหัวข้อถัดไปนะคะคือการปรับปรุงหลักสูตรหรือว่า curriculum improvement นะคะ การปรับปรุงหลักสูตรนะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพียงบางส่วนนะคะ โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงแนวคิดพื้นฐานหรือว่ารูปแบบของหลักสูตรนะคะ เป็นวิธีการพัฒนาหลักสูตรอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับระบบของโรงเรียน จุดมุ่งหมายของการสอน วัสดุอุปกรณ์ รวมทั้งวิธีการสอนด้วยค่ะ โดยการดำเนินการจัดทำหลักสูตรที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้มีความเหมาะสมและดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ ก็จะเหมือนกับการพัฒนาหลักสูตร หรือการร่างหลักสูตรทุกประการเลยนะคะ โดยการปรับปรุงหลักสูตรนะคะ จะมีความหมายแตกต่างจากการพัฒนาหลักสูตร ตรงที่การปรับปรุงหลักสูตรนะคะ จะเพ่งเล็งเป้าหมายของหลักสูตรมากกว่ากระบวนการของการจัดทำหลักสูตรโดยตรงนั่นเองค่ะ
หัวข้อที่ผมได้รับในต่อไปนี้นะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการแก้ไขและปรับปรุงหลักสูตรนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า curriculum revision นะครับ โดยทั่วไปการแก้ไขปรับปรุงหลักสูตรนะครับ จะมีความคล้ายคลึงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร เกี่ยวกับระบบของหลักสูตรนะครับ เราจะเรียกกันว่า curriculum change นะครับ เป็นอย่างมากคือเน้นทั้งเป้าหมายและกระบวนวิธีการอย่างไรก็ตามนะครับ ที่มีความแตกต่างกันบ้างในข้อปลีกย่อย โดยที่การเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรนะครับ มักจะใช้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรทั้งหมด ซึ่งสำหรับการแก้ไขปรับปรุงหลักสูตรนี้นะครับ มักจะใช้กับการแก้ไขปัญหาในรายวิชานะครับ หรือ Course of Study นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตร การปรับปรุงหลักสูตรเป็นการพัฒนาหลักสูตรอย่างหนึ่ง เพื่อให้เหมาะสมกับระบบของโรงเรียน ซึ่งจะมีจุดมุ่งหมายของการสอนวัสดุอุปกรณ์ครับ วิธีสอนรวมทั้งการประเมินผล ส่วนคำว่าเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรนะครับ หมายถึงการแก้ไขหลักสูตรให้แตกต่างกันออกไปจากเดิมทำให้ดียิ่งขึ้นเป็นการสร้างโอกาสทางการเรียนขึ้นใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาบางส่วนของหลักสูตรมากกว่าการแก้ไขเป็นการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรทั้งระบบครับ
การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรหมายถึงแก้ไขหลักสูตรเดิมให้มีสภาพที่แตกต่างจากหลักสูตรเก่าที่มีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างส่วนใหญ่ของหลักสูตร ความหมายของการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร จะมีความหมายต่างจากการปรับปรุงหลักสูตร ตรงที่การปรับปรุงหลักสูตรเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนย่อยบางส่วน และยังแสดงสภาพเดิมของหลักสูตรอย่างชัดเจนอยู่ แต่การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบโครงสร้างและวิธีการต่างๆ ให้แตกต่างไปจากเดิม นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรยังเน้นการเปลี่ยนแปลงทั้งเป้าหมายและกระบวนการไปพร้อมๆกัน การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจะกระทำก็ต่อเมื่อหลักสูตรได้ใช้มาเป็นเวลานาน ไม่สามารถจะสนองกับความต้องการหรือไม่เหมาะสมกับสภาพของสังคมเป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงหลักสูตร 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ให้ใช้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภูมิศาสตร์ เริ่มใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 เริ่มใช้กับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 4 รวมถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 เพื่อเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ส่วนสาระภูมิศาสตร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยสาระสำคัญของหลักสูตรที่ทำการเปลี่ยนแปลงมีดังนี้ค่ะ วิธีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรมี 5 วิธี คือ 1. การเปลี่ยนแปลงจากระดับผู้บริหาร 2. การเปลี่ยนแปลงจากเบื้องล่างสู่เบื้องบน 3. การเปลี่ยนแปลงโดยใช้วิธีสาธิต 4. การเปลี่ยนแปลงอย่างมีระบบระเบียบ และ 5. การใช้การวิจัยเชิงปฏิบัติ อุปสรรคของการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนนะคะ คือ ระบบราชการของไทยซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการเปลี่ยนแปลง ลักษณะพฤติกรรมของข้าราชการที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลง ระบบราชการในโรงเรียนที่มีอิทธิพลต่อการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงของครูค่ะ